สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะจ้าทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะมื้อนี้แอดก็นำแนวทางดาวโจนส์ VIP กับปกติของคืนวันที่ 14 เดือน 9 2564 มาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้าแต่ก่อนที่จะรับชมแนวทางกับคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด รับชมเพื่อความบันเทิง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้า ก่อนที่จะรับชมแนวทางกะ แอดก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจเนาะจ้าทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามที่มาให้กำลังใจแอดมินตลอดเนาะสำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะเพื่อแอดก็จะได้มีกำลังใจเฮ็ดแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้าแนวทางอาจจะเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้า เฮาก็มาเบิ่งผลของวันที่ 13 ก่อนเนาะจ้าก่อนที่จะไปรับชมแนวทางเนาะ ผลวันที่ 13 ดาว VIP เนาะจ้าดาวโจนส์ VIP 317 กับ 20 317 17ก็เข้าตัวเด่นรูดวิ่งเนาะจ้ะเด่นรูดวิ่งส่วนตัวเจาะเฮาบ่มาเนาะจ้ะเนาะมีแต่ 10 11 15 12 17บ่มีก็หลุดไปเนาะจ้า20 20กับบ่มีเนาะเพราะว่ามีแต่50กับ10เนาะจ้ะก็หลุดไปเนาะจ้า ดาวปกติ 963 963บ่มีเนาะจะหลุดไปเนาะส่วนในชุดกันก็มีแต่ 83 43 73เนาะถ้าจับในนี่ก็หลุดไปเนาะจ้า 91 91 ล่างเนาะ91 ล่าง มาในตัวเด่นรูดวิ่งอีกเนาะจ้าเด่นรูดวิ่งส่วนตัวเจาะบ่มาเนาะถ้ามีตัวเจาะ19ก็จะได้เป็นตัวกลับเนาะจ้าสรุปกาคืนวันที่ 13เนาะจ้าดาว VIP กับปกติเนาะมาทั้งสองดาวเนาะจ้ามา1รูดวิ่งเนาะจ้าเด่น1รูดวิ่งเนาะ ยินดีกับสายรูดวิ่งเนาะจ้าที่นำแนวทางที่แอดให้คืนวันที่ 13 ไปเป็นแนวทางเนาะ ถ้านำ1ไปรูดเนาะจะมาตั้งแต่ ดาว VIP กับดาวปกติแล้วจ้า2ดาวเนาะ สำหรับตัวจอเฮาก็หลุดไปเนาะจ้าในรอบนี้ก็ ขอแสดงความเสียใจนำเนาะจ้าเดี๋ยวเฮามาตามต่อเนาะแนวทางกะมีเขามีรูดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ เฮามาตามต่อของคืนวันที่ 14 14 เดือน 9 2564 แนวทางที่แอดให้ไปก็สามารถไปเล่นได้ทั้งสองรอบเนาะจ้ะ รอบ VIP กับรอบปกติเนาะ แอดให้เด่นที่20รูดวิ่ง 20รูดวิ่งส่วนตัวเจาะก็จะมี 01 03 05 06 21 25 23 24ส่วนในตารางวันแอดให้เป็นชุดกันเนาะมี 4 มี 7 มี 1 มี 8 สามารถจับคู่จับวินได้เนาะนำไปรูดไปวิ่งได้เนาะจ้าเพราะว่าแอดก็ให้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะไว้พิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเทื่อมีตัวมักตัวชอบเนาะจ้า ในตารางวันเนาะ ส่วน20 20ตัวเด่นรูดวิ่งนี่ก็ จับไว้อีกชุดหนึ่งเนาะจ้าเพื่อมาตัวเก่าเนาะเพราะว่าในคืนวันที่13มา20เนาะจ้าบ่แน่อาจจะมา02ก็ได้เนาะจ้าพี่น้องจ้า แอดก็จับให้อีกคู่หนึ่งเนาะจ้าก็ลองวิเคราะห์เบิ่งเนาะส่วนตัวเน้นที่แอดจะให้ในคืนนี้ก็จะมี23เนาะ03 06 06กับ21เนาะจ้ะมักชอบกะจดไว้แคปไว้เนาะจ้ะ2ตัวอย่าลืมไปกลับเนาะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้า ถ้ามักถ้าชอบกะแคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านเนาะจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะพี่น้องจ้าแนวทางก็อาจจะมีเขาบางรุดบางป้าปนกันไปเนาะ มือนี้มามือหน้าอาจจะบ่มาแอดก็บ่สามารถรู้ได้เนาะจ้าว่าแนวทางจะเข้าตัวใดหลุดตัวใดในแต่ละมื้อเนาะก็ลองวิเคราะห์เอาเนาะจ้ะพี่น้องจ้าสุดท้ายก่อนที่สิออกไปก็ช่วยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อที่จะบ่ได้พลาดแนวทางต่อไปเนาะเป็นกำลังใจให้แอดมินแอดมินก็จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปออกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะจ้าสุดท้ายขอให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภเนาะที่สำคัญขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนเนาะจ้าพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ